สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการตั้งค่า ระดับฝาท้ายเจ้าตัว Corolla Cross
เราจะ เจอหน้าจออย่างนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มเลือกโหมดได้นะครับ ที่ ลูกศรซ้ายมือของเรานะครับ เราก็จะไปที่ เมนูตั้งค่านะครับ ถ้ามาที่เมนูตั้งค่าแล้วนะครับ เราจะเลือกมาที่การตั้งค่ารถยนต์นะครับ โดยการกดปุ่มลูกศรด้านล่างนะครับ เมื่อมาที่เมนูการตั้งค่ารถยนต์แล้วกดโอเคค้างไว้นะครับ เพื่อให้เข้ามาเมนูการตั้งค่ารถยนต์จะประกอบไปด้วย PBD นะครับ แล้วก็ TPWS นะครับ เราจะทำการตั้งค่าระดับฝาท้ายที่ PBD หรือว่าตามรูปภาพเมนูแสดงเลยนะครับ กดโอเคเข้ามานะครับ เราจะพบกับ หน้า เมนู PBD นะครับ แล้วเราก็จะมาที่การปรับตั้งค่าการเปิดนะครับ เบื้องต้นแล้วนะครับ การปรับตั้งค่าการเปิดจะมีหน้าจออยู่ที่ 5 ระดับด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกตั้งค่าที่ระดับที่ 4 นะครับ ถ้าหาก เลือกที่ระดับแล้วก็กดปุ่มโอเคค้างไว้นะครับ
การปรับระดับฝาท้ายของตัว Corolla Cross ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต้องการให้เราทำคลิปวิดีโออะไร คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างกันได้นะครับ